อืมบล็อกที่เหลือนี้เอามาทำอะไรดีนะ บล็อกที่เหลือก็สร้างอะไรนั้นไม่ได้อืม อุ้ยเดี๋ยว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  มันทำอันนี้ได้เหรออู้สุดยอดไปเลย ทำแบบนี้ดูดิ โอ้ได้ผลด้วย อืมฉันเอามาทำอะไรดีนะอ๋อฉันคิดออกแล้ว ประตูนี้ไหมอ๋อสุดยอด แล้วก็ออกสิวะ ไม่เอาอ่ะ พระเจ้าช่วยคุยโทษ นี่ฉันทำอะไรไปเนี่ยว้าย อ่าใจเย็นใจเย็นเราต้องซ้ำเย่ได้แล้วเฮ้ยแต่ว่าพูดถึงแล้วฉันทำอะไรดีนะ อืม โอเคฉันแบบ ไปหาอะไรทำดีกว่า แต่แต่ก็นะ เดี๋ยวนะท่าน ท่านเข้าใจสุดๆเลย เออหรือว่าฉันจะสร้างไอ้รางรถไฟนั่นดี รถไฟที่มันสวยๆอ่ะ ฮึฉันก็น่าลองเหมือนกันนะเดี๋ยวขอลองขุดไปดูก่อนมันเฮ้ยทำไมนี่เราขุดมาลึกแล้วนะเราไม่เจออะไรเลย เฮ้ยเจอบ้างสิ อือหือขุดมาลึกขนาดนี้เชียวอุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อ๋อนี่มันรางรถไฟนี่นะ แล้วทำไมที่นี่มันมืดเลย อะไรเนี่ย ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ อะไรวะ กล่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะมันฉัน คิด สินะ อ๋อฉันคิดอะไรออกแล้ว เจ๋งและได้เวลาทำรางรถไฟแล้ว เอาเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนมาเล่นด้วย ต้องขุดลงไปต้องขุดลงไป ต้องทำแบบนี้นี่ต้องตัดใยแมงมุมออกดีไหมวะไม่ต้องดีกว่า นี่วางไปวางไปต่อต่อต่อ ลงมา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  เท่าไหร่ก็น่าซุปเปอร์ตื่นเต้นมาดูดิว่า ได้ไหม โอ้ สนุกนะเนี่ย อืม โอ้เจ๋งไปสุดๆไปเลย อืมยิ่งอยากก็ยิ่งดี อืม นะหนึ่งสามชั่วโมงผ่านไปที่พวกพวกพวกบ้างไปตรงนั้นกันเถอะ เลือกจะเหลืองอาจจะแอบทำอะไรเอ้ยหวัดดีเพื่อน ดูนี่สิ นี่คือลานรถไฟนะถ้าให้พวกนายเล่นนะลองเล่นดูสิมันเจ๋งมากเลยนะ อืมครับเด ลองดูสิมัน โอ้โห ขนลุก พริบตาเดียวโอ้โหฉันกล้าได้ไหมลงไม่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  นี่ฉันสร้างมาตั้งสามชั่วโมงเลยนะนั่งนั่ง เออนั่ง นั่งกับใจกวง ไม่มีทางเลือกหรอก โอเคเพื่อนพวกเรานั่งไปไปไปได้เวลาแล้วเพื่อน ในส่วนของนายก็ตั้งแล้วที สามสองหนึ่งโอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนยังโอ้โห ตัวเพื่อนโอ้โหเพื่อนแม่งยังลึกเลย โคตรเสียวโอ้ แม่งเอ้ยแม่งเวียนหัวเอ้ยเพื่อนฉันอยากจะบอกโอ้มีมียาดมบรรเทาไหมโอเคฉันมีอยู่อุ้ยเป็นสนุกอยู่นะ โอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ อือหือมีแบบนี้ด้วยเหรอเพื่อน โอ้โหนายเหลือง โอ้ ฉันฉันตอนนี้เรากำลังตายความกลัวกำลังเร็วสูงโอ้ my god ไม่ ไม่นะเพื่อนโอ้ ถ้าเกิดเรารอดตายเอ้ยฉันเกือบตายแล้วไปไหนเพื่อนใช่ใช่เพื่อนใช่ไปโอ้ยต้องต้องมุดอีกโอ้โหเพื่อนโอ้โหต้นทางของเขานี่ อือหือนี่โอ้โหนายเหลืองโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหเพื่อนโอ้โห มิ่งตรงนี้มาหวาดเสียวจังเลยแม่งสะพานกำลังจะพังโอ้โหเพื่อน นี่นายเหลืองทำนี่ที่นายเหลืองทำนี่โอ้โหเพื่อนเวียนหัวเอือกมีบรรทุกยาเราโอเคฉันมีฉันมีเอามาให้ฉันเร็ว เอาสลับที่กันมันเอาไม่ให้ได้อะ โอ้เพื่อนตีลังกา สุดยอดเลย ชูมือกันแล้วทุกคน ทำไมด้านหน้ามันมืดๆวะ ดี เอ็น เอ้าจบแล้วเหรอ เย้ เฮ้สุดยอดเลยอะอะไรวะ จี เค โอ้เราลองเลยนี่โอ้ยเดี๋ยวนะทุกคน อย่า อะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะมานะ นี่เราอยู่นานแล้ว เอาแล้วไงเดี๋ยวนะนั่นมันนี่ไงมาแล้ว อือเร็วๆเว้ยสู้ๆ อ่า ไอ้เหี้ยเอ้ย